ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้โปรแกรม Weka ในการหากฎความสัมพันธ์นะครับ จากบนหน้าจอก็จะมีตัวอย่างรายการการช้อปปิ้งซื้อสินค้านะครับ มีทั้งหมด 5 transaction มี TID 1 2 3 4 5 นะครับ ในแต่ละ transaction ก็จะมี item หรือรายการสินค้าที่ช้อปปิ้งนะครับ เราจะทำการ transform นะครับ ตัว รายการนี้อยู่จะเป็น matrix นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิด Excel ให้ดูนะครับ เป็น matrix ดังต่อไปนี้นะฮะ ก็คือเรียงนะครับจากบนลงล่างจากซ้ายไปขวานะครับ ก็คือซ้ายไปขวาก็คือมี bread milk diaper beer egg coke นะครับเปิดบางทีเป็นข้อมูลเป็นภาษาไทยอาจจะต้องรบกวนแปลงเป็นภาษาอังกฤษ เพราะตอนนี้ Weka ยังไม่ support ภาษาไทยนะครับ แล้วทำเลข1หมายถึงว่ามีนะครับค่า นะฮะในกรณีที่เป็น question mark เนี่ยคือไม่มีค่านะครับนั่นหมายถึงว่าใน transaction 1ก็จะมีแค่ bread กับ milk นะครับ จากนั้นก็ทำการสร้าง format ที่เรียกว่า ARFF นะซึ่งเป็น format ที่ Weka เข้าใจนะเริ่มตั้งแต่ at relation market underscore set truth อันนี้คือชื่อไฟล์นะครับ attribute ที่ 1 คือ tid ก็จะมี t1 t2 t3 ถึง t5 นะครับ at attribute แล้วก็ bread นะครับ ก็คือขนมปังนะครับ ปีกาเปิดแล้วก็ 1 หมายถึงว่าใช้ 1 บอกว่ามีข้อมูลนะครับ ก็ทำการมาเรียง Data ครับ ก็คือ t1 1 1 แล้วก็ comma question mark หมดนะฮะนี่หมายถึงว่า transaction ที่ 1 ก็จะมี bread กับ milk นะครับ ก็คือผมทำการเนี่ยครับ copy แล้วก็แปลงนะครับ แปลงให้อยู่ในรูปแบบของตัว format นะครับ แล้วทำการ copy แล้วก็ paste ลงใน Notepad ธรรมดานะครับ จะเห็นว่าใน Notepad ธรรมดานี้มันก็จะมี ปัญหาสักนิดนึงก็คือว่ามันมีตัว blank นะครับ เราก็ทำการ แล้วก็ copy นะครับ แล้วก็ replace นะครับด้วย ไอตัว blank เนี่ยนะครับ ด้วย question mark เอ้ย comma นะครับ replace all เห็นไหมฮะมันก็จะอยู่ใน format ที่เราต้องการ อาจจะต้องปรับแต่งนิดนึงอะไรฮะในก็แล้วแต่นะครับ สาธิตให้ดูนะครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็คือทำการ transform ให้อยู่ใน format ที่ผมโชว์ไปแล้วก็คือเป็น format ของตัว Weka ที่เข้าใจชื่อ .arff นะครับ ในกรณีสมมุติว่าผมทำการ สร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ คือหน้าตาของตัว ไฟล์ก็ยังเป็นหน้าตาดังต่อไปนี้เห็นไหมครับ นะฮะเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะทำการอ่านเนี่ยตัวไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ นะครับ ผมก็จะทำการอ่านไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาโดยการเปิด นะครับ เปิดค่านะครับที่เขียนกดที่ Explorer นะครับ มันจะมี Open File ก็เปิดที่ Open File นะครับ ไปเลือกหาไฟล์ที่ชื่อ marketsatruth.arff แล้วก็เปิดขึ้นมา จะเห็นว่าโปรแกรม Weka จะทำการเรียงนะครับ ในกรณีมันก็จะเรียงเนี่ยตรงที่ช่องเป็น attribute เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 5 field นะครับ มี TID bread milk อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะบอกการกระจายตัวในแต่ละอัน อย่างเช่นเบียร์นี่ก็จะมี 3จำนวน ตัวอย่างมี 3 ครั้ง มีนี่มี 4 ครั้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปกดที่แท็บ Associate นะครับ ใน Associate ปุ๊บเนี่ย มันจะมี default เป็น a priori rules นะครับ ซึ่ง a priori rules เนี่ยเป็นอัลกอริทึมที่ใช้ในการหา Weka นะครับที่ นิยมที่สุดอันหนึ่งนะครับ มาดูพารามิเตอร์นะครับ ถ้าเราคลิกบนตัวเนี่ยนะครับ เพื่อปรับแต่งพารามิเตอร์นะครับ ในกรณีถ้าไม่อยากจะปรับแต่งอะไรก็ใช้ได้เลยนะครับ กดโอเค กด run ได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะปรับแต่งในกรณีเห็นสังเกตนะครับ ค่าเดลต้านี่คือค่าที่ บอกว่าจะทำการถอย support ไปทีละ 0.05 จนหมดนะครับ ก็คือจำนวน loop มันจะเยอะถ้าเกิดสมมุติเราเซตตรงนี้น้อยนะครับ แต่โดย default ก็คือใช้กัน 0.05 นะครับ Lower bound minimal support ก็คือ minimal support นั่นเองนะครับในกรณีผมตั้ง 20%นะครับ ก็คือ 0.2 นะครับ min metric ก็คือ minimal confidence นะครับจำนวน rule ก็มีทั้งหมด 10 นะฮะอาจจะเอาสัก 20 ก็ได้นะครับ แล้วก็ กด โอเคได้เลยนะครับ ในตอนนี้ผมก็จะลองสตาร์ทดู จะสังเกตว่ามีกฎขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือจะมีทั้งหมดนะครับ 20 กฎที่เราต้องการนะครับ สมมุติเราต้องการเอาสัก 10 กฎพอนะครับ แล้วก็ไป run ใหม่นะครับ ในกรณีนี้ก็คือจะมีการบอกว่านะครับ ตัว scheme ตัวนี้ใช้ตัว a priori rules นะครับ ชื่อ market sat truth นะครับ มี instance เท่ากับ 5 ครั้งนะครับ มี attribute มี 7 attribute นะครับ minimal support 0.3 นะครับ minimal metric minimal confidence 0.9 นะครับ number of cycle มีทั้งหมด 14 ครั้ง วน loop 14 ครั้งนะฮะ มีตั้งแต่ L1 11 ได้ 11 คู่ L2 31 L3 37 L4 20 แล้วก็ L5 4 นะครับ นั่นคือ คู่ 2 คู่ 3 คู่ 4 คู่ 5 นั่นเองนะครับ ลองมาดูตัวนี้เอาเฉพาะที่น่าสนใจนะครับ จะสังเกตว่ามันมี ตัว กฎนะครับที่เรา สามารถที่จะเอามา ดูได้นะอย่างเช่นวันเนี่ยนะอันที่กฎที่ 5 อันนี้น่าสนใจนะครับ ก็คือเขาบอกว่า milk แล้วก็ bread ถ้าวันไหนที่คนอเมริกันมาซื้อนมกับเบียร์เนี่ยก็แสดงว่าวันหน้าเป็นวันที่คุณพ่อเลี้ยงลูก นะครับด้วยตัวเองคือคุณแม่อาจจะไป อยู่ข้างนอกไม่ได้มาเลี้ยงลูกนะคุณพ่อก็จะซื้อ diaper ไปด้วยทุกครั้งเพราะฉะนั้นก็คือเขาจะเป็นเขาถึงบอกว่าเป็น sad truth ก็คือว่า คุณพ่อดูแลลูกโดยการนั่งดื่มเบียร์ไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็นั่นเป็นสิ่งที่ กฎที่เขาพบในสังคมอเมริกัน โอเค ขอบคุณ